สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมานำเสนอขายบ้านพร้อมที่ดินนะครับเรียกได้ว่าเป็นบูติกวิลล่าเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับโดยบ้านหลังนี้สร้างขึ้นบนพื้นที่กว่า10ไร่นะครับที่ริมกกใกล้กับตัวเมืองเชียงรายเลยนะครับ โอเคครับเราไปชมบ้านกันเลยนะครับเราจะเริ่มจากประตูทางเข้านะครับถึงพื้นที่ส่วนกลางของตัวบ้านโดยที่เรานะครับจะเห็นการจัดสวนแล้วก็จัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวเลยนะก็ส่วนบ้านหลังนี้มีส่วนประกอบต่างๆดังนี้นะครับโดยเริ่มที่จากประตูหน้าบ้านนะครับเมื่อเราเดินเข้าไปเราจะเจอดอกไม้สวนดอกไม้ต้นไม้แล้วก็พร้อมด้วยอาคารสี่หลังนะครับที่ผสมผสานรูปแบบไปกับสระว่ายน้ำอย่างลงตัวนะครับ โดยที่เราจะเริ่มอาคารหลังแรกนะครับเรียกได้ว่าเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ พร้อมด้วยเตียงขนาดใหญ่แล้วก็การตกแต่งอย่างสวยงามนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับทำงานนะครับของเจ้าของบ้านหันหน้าไปทางสวนและสระว่ายน้ำนะครับ พร้อมด้วยมีห้องน้ำภายในนะครับอย่างครบครันเลยนะครับ ก็ส่วนบ้านหลังที่2นะครับจะเป็นห้องนอนพร้อมห้องน้ำสำหรับลูกๆนะครับไว้พักผ่อนก็สามารถนอนที่บ้านหลังเล็กนี้ได้นะครับ ก็อาคารหลังที่3นะครับจะเป็นห้องครัวนะครับ จะมีครัวแบบตะวันตกนะครับพร้อมอุปกรณ์ครบครันนะครับห้องนั่งเล่นและรับประทานอาหารและห้องเก็บอาหารหรือว่าอุปกรณ์ทำอาหารนะครับอุปกรณ์ครัวอยู่ด้านหลังเลยนะครับแล้วก็บ้านหลังสุดท้ายนะครับก็จะใช้สำหรับการซักล้างนะครับซักผ้านะครับแล้วก็มีห้องน้ำซึ่งมีอ่างล้างหน้านะครับแยกกัน สองอ่างเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็จะมี ที่อาบน้ำนะครับกลางแจ้งด้วยนะครับ โดยที่ตัวบ้านมีระบบแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับบนหลังคาทางด้านซ้ายมือเลยนะครับแล้วก็รอบๆเนี่ยจะมีการสร้างรั้วและก็ต้นไม้เพื่อกั้นพื้นที่ส่วนกลางนะครับด้านหน้านะครับเป็นอาคารโรงจอดรถนะครับสามารถจอดได้ทั้งมอเตอร์ไซค์และก็รถยนต์ได้ 2-3 คันเลยนะครับท่านสามารถปรับเปลี่ยนเป็นฟิตเนสขนาดเล็กได้นะครับต่อไปจะเป็นโกดังหรือว่าเวิร์กช็อปนะครับสร้างในสไตล์นอร์เวย์นะครับขนาดใหญ่มีพื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ150 ตารางเมตรซึ่งมีสำนักงานด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านตรงข้ามอีกนะครับจะเป็นโรงเรือนนะครับเป็นระบบผักอะควาโพนิกนะครับ ตรงข้ามนะครับจะเป็นลานหินขนาดใหญ่นะครับสามารถจอดรถได้นะครับแล้วก็ไม่ไกลจากพื้นที่ส่วนกลางนะครับจะมีเกสต์เฮาส์2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับสร้างออกจากพื้นที่ส่วนกลางจึงให้ความเป็นส่วนตัวที่ดีเยี่ยมสำหรับแขกหรือว่าผู้เข้ามาพักได้นะครับหรือว่าใช้เป็นที่พักผ่อนสำหรับเจ้าของบ้านได้นะครับ โดยที่พื้นที่รอบๆนะครับปลูกต้นไม้นะครับสวนผักซึ่งรดน้ำด้วยระบบสปริงเกอร์นะครับแล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลานะครับขนาดใหญ่มีบริเวณที่เป็นลานหินเหมือนกันนะครับสร้างขึ้นสำหรับพักผ่อนนะครับไว้ริมบ่อน้ำได้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ